อ่ากราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NPFj Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sword Art Online Variant Showdown อีกแล้วนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมส่องตัวละครทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวละครไปแล้วนะครับในช่วงที่เป็น Closed Beta นะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาส่องตัว Ability Card บ้างนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่สิบเท่าไหร่นะ สี่สิบหกตัว สี่สิบหกใบนะครับใช่ไหมเดี๋ยวขอดูอีกที สี่สิบเจ็ดใบโอ้โอเค Ability Card ทั้งหมดใน Closed Beta เนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมได้รับข้อมูลมาเนี่ยมี สี่สิบเจ็ด ใบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเอฟเฟกต์ของแต่ละใบกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อ่าอันนี้เดี๋ยวขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าผมผมไม่ได้เล่นช่วง close beta นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้อ่าไม่ได้รู้ข้อมูลโดยละเอียดนะครับว่าเอาการ์ดไปเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้รู้เกมไม่ได้รู้ gameplay เหมือนคนอื่นเขานะครับต้องต้องขออภัยด้วยนะอ่าโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็แต่ละใบเนี่ยมันจะมี status เป็นของตัวเองนะครับก็เนี่ยเลือด Strength Def Int นะครับก็เราคงไม่ได้ไปเราคงไม่ได้ไปโฟกัสที่ stat นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่าขอโฟกัสตรงเอฟเฟกตรงนี้แล้วกันตรงนี้แทนนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับก็ตัวแรกนะครับเป็นการ์ดของอาซึนะนะอ๋อเดี๋ยวผมผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งตัวละครนะครับหนึ่งตัวละครสามารถใส่ ability card ได้ตัวละสามใบนะครับงั้นเราสามารถ mix and match ได้สามใบในหนึ่งตัวละครนะโอเคอ่าเริ่มกันเลยนะอาซึนะนะครับอันแรก เอส เอส อาร์ นะครับก็เอฟเฟกก็คือบวก crit rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเมื่อโจมตีมอนที่แพ้ธาตุเรานะครับใบแรกใบแรกนี่โหดมากนะบวก crit rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะถือว่าถือว่าเยอะนะครับถ้าเราแต่เราต้องโจมตีมอนที่แพ้ธาตุเราเท่านั้นนะครับแต่ถือว่าดีนะครับคือเราเราต้องโจมตีตัวที่แพ้ธาตุเราอ่ะตัวนี้แสดงผลได้แบบดีเยี่ยมเลยอ่ะต่อมาเป็นของเป็นการ์ดของคิริโตะนะครับ เอส เอส อาร์ เหมือนกันก็คืออ่า skill ที่เป็นธาตุไฟนะครับ skill ที่เป็นธาตุไฟเนี่ยจะแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่แพ้ธาตุไฟอ่าโหคือตัวตัวละครธาตุไฟนี่ยิ้มเลยอ่ะใส่ใส่นี้ไปนะครับเอาไปเอาไปโจมตีใส่มอนที่แพ้ธาตุไฟนะก็จะแรงแรงขึ้นเยอะมากนะครับอ่าต่อมาเป็นของรีฟานะครับ เอส เอส อาร์ ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ เมื่อใช้ finishing skill นะครับ finishing skill ก็คือ skill ที่มันมี cutscene นั่นแหละนะ เป็น finishing skill นะครับ ก็จะเพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้นะครับ ก็เป็นสายดูดเลือดนะครับ อืม น่าสนใจ อ่า ต่อมาของ Lisbeth นะครับ อ่า ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ physical damage ก็คือ damage กายภาพนะครับ ที่เราได้รับนะครับ จะลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุที่เราแพ้ทาง ที่เราแพ้ทางใช่ไหม ถ้า ถ้าผมอ่าน ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ก็คือ ก็คือ ถ้าเราแพ้ทางมอนธาตุไหนเนี่ย เราจะ เราจะรับ damage น้อยลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือเรา เราเอาการ์ดเนี้ยไปใส่กับมอนที่ชนะทางเราประมาณนั้น ใช่ไหม ถ้าผม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อืม ต่อมาของซิลิก้านะครับ เอส เอส อาร์ นะ Nullify Damage กายภาพ ที่เลือดเต็ม อ๋อ โอเค ก็จะ Nullify เนี่ยแปลว่าหักล้างไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเรา ถ้าเราเลือดเต็มอยู่เนี่ย แล้วเราได้รับ damage กายภาพ อ่ะ มันจะถูกหักล้างไปเลย เหมือนอารมณ์แบบ block damage ได้หนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจะมี cooldown เก้าสิบ วินาทีนะ อันนี้ ไม่รู้ว่าดีไหมเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอฟเฟกต์นี้มันดีไหม มัน cooldown มันเก้า เก้าสิบวิอ่ะ เออ มัน มันก็ถือว่านานอยู่นะ มันดีไหมเนี่ย ฟังดูแล้วไม่ค่อยน่าใช้เลยยังไง อาจจะต้องไปรอตอน Open Beta อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันแบบน่าใช้ไหมนะครับ ต่อมาเป็นของชินอนนะครับผม skill ธาตุลม skill ธาตุลมแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่แพ้ธาตุลม อืม โอเคครับ ถ้าดูจากการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ย เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า meta นะครับ ตัวละคร meta ในช่วงแรกเนี่ย อาจ อาจจะเป็นธาตุไฟกับธาตุลมนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่เสริม damage ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เสริม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับธาตุไฟกับธาตุลมนะครับ โดยที่ธาตุอื่นมันไม่มีไง มันเลย มันเลยจะกลายเป็นธาตุที่โจมตีได้แรงที่สุดณ ณ ตอนนี้เนาะ เออ อย่างนี้แล้วกัน เป็นธาตุที่โจมตีได้แรงที่สุดใน ในช่วง close beta นะครับ ไฟกับลมนะ เพราะว่ามันมีการ์ดที่บวกโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ โอเค อ่ะ ต่อมาเป็นระดับ เอส อาร์ แล้วนะครับ เป็น Alice นะ โอเค บวก crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ต่อมาอาซึนะนะครับ บวก Magic Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดอะไรไม่ออกก็ใส่อันนี้ไปสำหรับสายเวทนะครับ <laughs> ง่ายดี เออ ก็ง่ายดี แต่ไม่ แต่พวกโจมตีเป็นเวทนี่มันค่อนข้างน้อยนะ เท่า เท่าที่ผมดูอะ ใช่ไหม มันน้อยมากเลยนะ มีอันไหนโจมตีเป็นเวทบ้างเนี่ย แทบไม่มีเลยนะเนี่ย มีไหน มีไหนบ้างไหม มีอยู่แต่ค่อนข้างน้อยเลยแหละ อืม ครับ มีตัวที่โจมตีเวทอยู่แต่ว่าค่อนข้างน้อยครับ อืม ก็ ก็ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นของอาซึนะอีกร่างหนึ่งนะครับ นี่อะไรเนี่ย ฟื้นเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของเลือดสูงสุดเมื่อ เมื่อเลือดลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะ trigger ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนเป็นแบบการ์ดยื้อชีวิตอะ ถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ก็จะ ก็จะเพิ่มเลือดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นของ ยู จี โอ นะครับ damage damage ธาตุน้ำที่ได้รับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ก็คือเอาไว้สู้กับมอนธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เอาไว้สู้กับมอนที่โจมตีเป็นธาตุน้ำนะ เราก็จะอึดขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นคิริโตะนะ ถ้าเลือดลดลงต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะบวก strength บวก strength หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มี อ่า trigger ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ ติดแล้วติดเลย แล้วก็ไม่ติดอีกแล้ว <laughs> ต่อมาของรีฟานะครับ ลด damage ธาตุลมที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นของลิสเบธนะ อ่า มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ อ่า เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เมื่อได้รับ เมื่อ เมื่อได้รับ damage กายภาพ ต่อมาของซิลิก้านะครับ skill ธาตุลมบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ trigger ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อือหือ โอเค ต่อมาชินอนนะครับ damage ธาตุไฟที่ได้รับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปสู้กับมอนธาตุไฟเนาะ ต่อมาเอจิว อ๋อ นี่เป็นระดับ อาร์ แล้วนะครับ พลังป้องกันบวก สองเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เลยเหรอ มันดู มันดูน้อยจังวะ ต่อมาเป็นของอลิสนะครับ อ่า skill กายภาพบวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน ทำไมมันเยอะจังอะ ข้อมูลผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ ต่อ ต่อมาของอลิสเหมือนกันนะครับ strength บวก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาของอลิสอีก อ่า แต้ม rush ก็คือไอการสะสม combo นั่นแหละนะครับ จะได้เยอะขึ้น สะสมได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นของอาซึนะนะครับ เอ่อ burst อ๋อ เวลาที่ติด burst เนี่ย บวกอีกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งวินะครับ ต่อมาเป็นของอาซึนะเหมือนกัน อ่า ต้านทาน ต้านทานสถานะเผาไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันต้านทานยังไงนะ อาจจะเป็น damage damage ที่ได้จากการ burn เนี่ยมันลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาอาซึนะเหมือนกัน อะไรเนี่ย โอ้ โทษครับ ต้านทานสถานะ skill seal ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill seal น่าจะเป็นแบบปิดผนึก skill ใช้ skill ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้มันต้านยังไงนะ ต่อมา int บวก สองเปอร์เซ็นต์ คาร์ดินอลนะ อ่า ต่อมาไปต่อมาเป็นบวกพลังป้องกัน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นบวก strength สองเปอร์เซ็นต์ มาเป็นบวก strength หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ใกล้ตายแล้วนะครับ <laughs> ต่อมาเป็น อ่า cooldown ในการสวิตช์ลดลง ห้า วิ จริงเหรอ ทำไมมันเยอะจังอะ ลดตั้ง ห้า วิเลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าลด ห้า วิจริงนี่คือมันน่าจะดีมากเลยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าปกติ อ่า cooldown ในการสวิตช์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินะครับ แต่อันนี้ใบนี้ถ้ามันบอกว่าลดลงไป ห้า วิเนี่ย มันจะ มันจะ มันจะโกงมากเลยนะ ต่อมา burst เวลา burst บวกอีกหนึ่งวินาทีนะครับ ต่อมาเป็น อ่า เลือด max เลือดบวก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือ max เอ่อ ไม่ใช่ ต่อมาก็คือ burst gauge สามารถเก็บได้เร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกจในการ burst นะ ต่อมา เออ ฮะ ผิดวะเนี่ย rush gauge ก็คือไอตัวสะสม combo ครับ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ มัน ผมว่าอันนี้มันน่าจะข้อมูลผิดนะ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกงไปหรอก เนี่ยต้องดูตอน Open Beta อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมา ตอนที่เราสวิตช์เนี่ย ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ อ่า เป็นอมตะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวินาทีนะครับ ต่อมาสะสมเกจ burst เร็วขึ้นหนึ่ง อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาต้านสถานะแช่แข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมา damage ลมมากขึ้น อ่า ทำ damage ลมได้เยอะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้ก็โอเคนะ ก็คือไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่อันนี้ไปสำหรับธาตุลมนะครับ <laughs> อันนี้ Rush Invalid Resistance ต้านสถานะ Rush Invalid ผมไม่รู้ว่าสถานะ Rush Invalid คืออะไรนะครับ ไงต้องขออภัยด้วยนะ ต่อมาก็คือบวก อิน สองเปอร์เซ็นต์ นะ ไว้ต่อมาเป็นมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อเริ่มการต่อสู้นะ แต่โอกาสน้อยไปหน่อยเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ๋อ เอฟเฟกต์จะหมดไปเมื่อสวิตช์ตัวละครนะครับ ต่อมา magic skill ที่เป็นเวทแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาต้านต้านชานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใบต่อมาเป็นต้านหลับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นลด damage ธาตุน้ำที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นต้าน ต้าน stun ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใบต่อมาเป็น damage เวทเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา พลังป้องกันมากขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ใบต่อมาเป็นยูกิต้านอะไรเนี่ย ต้านความเจ็บปวด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าไอ้พวก Effect Pain เนี่ยคืออะไรนะครับ ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้าง ต่อเป็นยูกิเหมือนกัน damage เวทที่ได้รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคหมดแล้วนะ อืม มีอันไหนน่าสนใจบ้างไหม ผมว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน น่าสนใจ อันไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็อันนี้เป็นการอ่าน skill ของแต่ละอันนะครับ ส่วนใหญ่ที่น่าสนใจก็เป็นประเภท เอส เอส อาร์ นี่แหละที่มันจะแบบโดดเด่นขึ้นมานะครับสำหรับธาตุไฟกับธาตุลมนะครับ แล้วก็มีบวก crit rate ของอาซึนะเนี่ยน่าสนใจนะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็ ก็กลางๆนะครับ ถึงกับแย่ไปเลยอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวค่อยมาดูกันในตอน Open Beta อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช้จริงแล้วจะเป็นยังไง มีอันไหนที่เป็น meta บ้างนะครับ โอเคสำหรับการอ่าน skill สำหรับ อ่า Ability Card วันนี้ก็ไงขอลาไปก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน <laughs> เยอะเหมือนกันนะ สี่สิบ กว่าใบเนี่ย เอ่อ อ่านกันไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> โอเค ไงก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ